ไม่อยากตัวดําไวให้ทานสิ่งนี้นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกในใจว่าโูหในประเทศไทยแดดแรงขนาดนี้เราจะทําได้ไหมนะในเมื่อเราย้ายประเทศไม่ได้เราก็ทํำยังไงดีอ่ะทั้งทาทั้งกินเลยเนะียทำยังไงให้ผิวเราเนี่ยยังคงสภาพหรือว่าให้สี ผิวเราอ่อนลงนะครับผมแนะนําอาหารชนิดที่1ที่หากินง่ายคือปลานะครับโดยเฉพาะปลาน้ําจืดหรือปลาน้ํะเลก็ตามที่มีไขมันเนี่ยเขาพบว่ามีโอเมก้าสอยู่แล้วโอเมก้าสจะทําให้เซลล์ผิวใสขึ้นสําหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบทานปลาก็อาจจะทานเป็นฟิชออยล์หรือน้ํามันปลาก็ได้นะครับโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ทานปลาทุกวันนะ้นสิ่งที่ผมสามารถใส่เข้าไปได้คือ EPA กับ DHA ดีหรือโอเมก้าสจากนูวิทนะครับใครอยากดูตัวอย่างก็สามารถพิมพ์คําว่า นูวิทแล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินไปส่งข้อมูลต่อในอินบ็อกซ์ได้ข้อที่2คืออะโวคาโดในอะโวคาโดมีทั้งโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายมีวิตามินอีด้วยแล้วก็มีเฮลตี้แฟตด้วยซึ่งเป็นไขมันที่ช่วยทําให้ผิวเราเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่ผิวแห้งผมแนะนําให้รับประทานอะโวคาโดวันละ ครึ่งถึง1นลูกเพื่อเติมน้ำมันจามธรรมชาติเข้าไปและวทำให้ผิวอบอุ่มความชุ่มชื้นได้ดีผิวก็จะใสขึ้นด้วยข้อที่3คือทันญญพืชน,นะครับทันพืชและถั่วทุกชนิดจะมีวิตามินอ e ีอยู่แล้ววิตามินอ e ีเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นซ u เปอร์แอนตี้ออกซิแดนซ์ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดได้ดีขึ้นข้อที่4คือแครอทหรือ ผักผลไม้ที่มีสีส้มนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เอารับประทานผักผลไม้ที่มีสีส้มสีแดงสีเหลืองเนี่ยจะได้รับโปรวิตามินเอซึ่งช่วยทําให้ผิวเราเนี่ยปกป้องแสงแดดได้ดีขึ้นข้อที่5คือพริกหวานในพริกหวานจะมีวิตามินซีแต่ถ้าใครไม่ชอบพริกหวานสามารถเปลี่ยนเป็นมะนาวาะล่งหรือส้มก็ได้นะครับผักผลไม้ใดที่มีวิตามินซีจะช่วยทําให้ผิวใสขึ้น ปกป้องผิวจากแสงแดดหรืออนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดได้ดีขึ้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่ทานอาหารอย่างเดียวและคาดหวังว่าจะขาวขึ้นผมแนะนําว่าอาจจะต้องทาครีมกันแดดตั้งแต่หัวจนหลดเท้าด้วยนะครับตั้งแต่หน้าลงมาถึงคอเลยนะครับแล้วก็ใครก็ตามอยากให้ตัวขาวก็ควรจะทาครีมกันแดด ที่ตัวด้วยนะครับรักทุกคนนะครับอยากมอบความรู้ดีๆเหล่านี้ไว้ให้ทุกคนนะเพราะว่าผมเชื่อว,ว่าผมเนี่ยก็อยู่ประเทศไทยนะครับแต่ว่าเรายังรักษาความข่าวได้เพราะเราบำรุงจากภายในและก็ปกป้องแสงแดดจากภายนอกด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าตอนคลิปนี้เสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์จะรอนชออกสู่ตลาดหรือย,ยังนะครับอยากดูกูตาไบโอคิวเทนสกัดจากธรรมชาติ1 0 0นะครับสามารถ พิมพ์คำว่ากุดูตาได้รักทุกคนนะครับชอบคลิปนี้ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยากมีผิวขาวสวยได้แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมหมวทีมสวัสดีครับ